สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเข้าป่านะ เข้าป่า เข้าป่าหาเห็ดนะคะ เนาะ ได้ยินเสียงชัดเนาะ เดี๋ยวนะ ป้าโมนานึกก่อน เมื่อกี้ป้าโมนาเดินออกมาทางนี้ จากซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวหลง แล้วมาคนเดียวด้วยนะคะ มาแต่เช้าเลยวันนี้ มาหาดูเซอร์เวย์ว่าจะมีเห็ดไหม มองเห็นแล้ว มองเห็นแล้ว อันนี้ทางเรานะคะ เนาะ สามแยกนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะคะ มันจะได้ไปถึงรถเร็วๆ เนาะ เจอแล้ว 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 ให้ดูนะคะ นี่เห็ด แต่ดอกเขายังน้อยๆ อยู่เลยเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ดอกน้อยๆ มีน้อย ไปจุดอื่นดีกว่านะคะ จุดนี้มีน้อย ไปจุดอื่น หาดอกใหญ่ๆ <laughs> ไม่ใช่ละ หาดอกใหญ่ๆ นี่ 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 พอได้อยู่ อันนี้พอได้อยู่นะคะ เนาะ นี่ อุ้ย ดูขาดิ ขางามงาม ขา อุ้ย พอดีเขาเกิดตรงรูอะนะ เกิดตรงรูตรงนี้นะคะ เขาก็เลยขายาวแล้วก็งามแบบนี้เลยนะคะ เนาะ นี่นะคะ นี่ อันนี้สวยๆ ยังสวยๆ ขาวๆ อยู่นะคะ เนาะ แต่ดอกเขาจะชุ่มน้ำหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วอากาศเย็นหนาวนะคะ นี่ เดินวนอยู่รอบต้นไม้นี่แหละ รอบต้นสนนะคะ อุ้ย อันนี้ดอกน้อยๆ ละอ่อนละอ่อนเลยนะคะ นี่ ดอกสวยๆ เลยนะคะ ไปต่อเลยค่ะ จากฝั่งนู้นก็ข้ามมาฝั่งนี้เนาะ นี่ ดอกคู่นะคะ มันมีนะคะ แต่มันกระจัดกระจายหน่อยหนึ่ง เนี่ย ดำ ดำไป <laughs> ดำไปนะคะ นู่น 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 เออ นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ นู่นนะคะ โอ้ ตรงนี้โอเค โอเค ตรงนี้หมาน หมาน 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 ตรงนี้โอเคอยู่นะคะ อ่ะ ขอตั้งกล้องเลยนะคะ ตรงนี้เยอะอยู่ พอได้ตั้งกล้องอยู่ ก็ได้ตั้งกล้องเก็บเนาะ สวยอยู่ค่ะ อันนี้ เยอะอยู่ เยอะอยู่ ห่างๆ แต่ดอกเขาสดดีนะคะ สดสวย ยังเหลืองสวยดี กงโกะกงกุยเก็บอย่างนี้เลยแหละพี่น้องนะคะ แต่ดอกเขาชุ่มน้ำหน่อยเนาะ ได้ยินเสียงไหมอะ คงจะได้ยินเสียงดีเนาะ ก็จะเก็บประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวมา ป้าโมนาจะพาเดินดูก่อนนะคะ จากจุดนี้นะคะ นี่จุดนี้นะคะ เราเดินมาอีกหน่อยนึง ก็จะเจอจุดนี้อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวป้าโมนาจะเก็บ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปหน่อยนึง ก็จะเจอจุดนี้นะคะ จุดเลี้ยวซ้าย อันนี้คือเห็ดดำขาเหลืองนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะเก็บ นู่น จุดนี้ก็มี โอ้ นู่น จุดนู้น พาดู พาดูก่อน เดี๋ยวจะเก็บนะคะ นี่ โอ้ โอ้ย สะออน ก็ยังสวยงามอยู่นะคะ จะเก็บดอกประมาณนี้เลย เหลืองๆ แบบนี้นะคะ เนี่ย พอเจอป่าใหญ่ ก็จะเลือกเก็บเลยคันนี้ เห็นไหมคะ ดอกใหญ่ๆ งามๆ ถ้าดอกใหญ่เขาก็จะอายุเยอะหน่อยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เหมือนอย่างอาหารเราทุกคนแหละค่ะ พออายุเยอะหน่อยมันก็จะแก่ๆ มันก็จะรสชาติก็จะแตกต่างกัน โอ้ย เยอะแยะพี่น้องดูสิ นี่ทั้งนั้นเลยนะคะ ดู ดู ทั้งนั้นเลย ทั้งนั้นเลย โอ้ย ดู ตรงนู้นยิ่งแต่คัก นี่ นี่ ดู เต็มเลย เต็มเลย น่ะ เต็มเลย ประมาณนี้เลยนะคะ เห็ด โอ้ย ดูดอกนี้เขาเหี่ยวแล้วนะคะ เอ้ย เน่าแล้วแหละ ไม่ใช่ถึงขนาดเหี่ยว โอ้ย โซนนี้ไหมพี่น้อง ป๊าด ป๊าด พี่น้อง อยู่ติดทางแหม ทางตรงนี้แหม เอ้ยยะ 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 เต็มเลยอ่ะ เต็มเลย ปัดโทเทอ ปัดทีทัง งามๆ อุ้ย ดูดิ โอ้ย ดูขา บางทีก็ไม่ต้องใช้กรรไกรนะคะ เพราะมันกรอบเนาะ เลือกเอาดอกใหญ่ๆ นะคะ เก็บกอง เก็บกองเลยไหม เลิศ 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 เลิศอยู่ เลิศอยู่นะคะ เนาะ ไปต่อพี่น้อง ดูป่าทางนี้สิ มันป่าอะไรดอกขาวๆ นู่นน่ะ อ๋อ อันนี้กิน พี่น้องยังไม่เห็นเนาะ อันนี้กินไม่ได้นะคะ เต็มเลย อันนี้กินไม่ได้ นู่น เห็ดขอนก็ยังมี เราไม่เคยกินอ่ะ เราก็เลยไม่กล้าเก็บนะคะ อันนี้คือเห็ดขอนเนาะ ไม่เคยกิน แต่อันนี้เรากินได้แน่ชัวร์ นี่ ต้นงามๆ ดอกงามๆ ดอกงามๆ เลย อุ้ย งามๆ งามๆ น้อยๆ แต่งาม <laughs> งามๆ เลยนะคะ